สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันพุธนะครับ เนื้อหาสาระพืชเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของมังคุด และในประเด็นมังคุดนั้นใน เวลานี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงระยะของการเร่งการพัฒนาของผล คือทำให้ผลมังคุดนั้นเป็นไปตามการตลาด ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าผลมังคุด พลังงานที่เขาได้เพื่อการเจริญเติบโตนั้นก็มาจากใบ ใบเป็นเปรียบเสมือนโรงครัวผู้ผลิต ในส่วนของใบที่จะทำการผลิตพลังงานได้ก็ต้องมาจากทางระบบราก ซึ่งมีน้ำเป็นตัวทำละลาย รากจะมีประสิทธิภาพก็จะอยู่ในโครงสร้างของดินที่มีปริมาณธาตุอาหารไม่ว่าจะธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุ รวมถึงอินทรีย์ คือปุ๋ยอินทรีย์ที่จะปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพ โปร่งร่วนซุย มีอากาศถ่ายเทได้ดี ดังนั้นในระบบรากก็จะดูดซับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าน้ำหรือธาตุอาหารต่างๆขึ้นไปสู่ใบ ใบก็มาส่งมาเพื่อการพัฒนาผล นี่คือระบบ ในส่วนของการตกแต่งหรือในการเพิ่มคุณภาพของผล เราก็อาจจะใช้วิธีการพ่นทางใบด้วยปัจจัยในสามกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มปุ๋ยทางใบ กลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม นะครับส่วนที่สองคือกลุ่มพลังงาน กลุ่มพลังงานนั้นจะเป็นกลุ่มที่ เราใช้กันอยู่โดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง อย่างเช่นน้ำตาลทางด่วนหรือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตกรดอะมิโน สารสกัดจากสาหร่าย ในกลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มสารที่จะไปกระตุ้น เช่นเขาเรียกว่ากลุ่ม biostimulant ก็คืออย่างเช่นอะโทนิกนะครับ เป็นไซฟามิน บี เค จะเป็นสารในกลุ่มของทีโน่หรือจะเป็นกลุ่มต่างๆที่เขาใช้ชื่อว่าสารจากธรรมชาติ ทีนี้เราต้องมาดูประเด็นในส่วนของตัวหลักก่อน น้ำ ในช่วงระยะของการเร่งการพัฒนาผล ผมก็ย้ำแล้วนะครับว่าน้ำจะเป็นตัวนำพาหรือละลายธาตุอาหาร น้ำเหล่านี้ เราอาจจะใช้ระบบของการ จัดการตามที่ท่านได้ มีอยู่ แต่ว่าให้เข้าใจว่า เขาต้องการน้ำในปริมาณที่ต่อเนื่อง ท่านที่เคยบังคับน้ำเว้นนาน ห้า วัน เจ็ด วัน ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็น สาม วัน ในบางพื้นที่อาจจะต้อง เร็วขึ้นมากว่านี้ ในกลุ่มปัจจัยตัวต่อมาก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นั้นเนื่องจากมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึก เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเช่นขี้ไก่ ขี้ไข่นกกระทานะครับ อันนี้เราเราก็คือขออนุญาตยกตัวอย่าง เราใส่ในลักษณะของการกระหว่านกระจาย ทั่วภายในทรงพุ่ม แล้วใช้น้ำเป็นตัวนำพา ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้เราต้องเข้าใจว่าปริมาณการใส่จะต้องเป็นห้าเท่าของ ปุ๋ยเคมีเช่นสมมติว่าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโล ปุ๋ยอินทรีย์อย่างน้อยก็ต้องอ่าห้ากิโลขึ้นไป นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใส่อยู่ประมาณ กระสอบ แล้วก็เป็นจำนวนมาก ประเด็นต่อมา ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ เวลาที่เราใส่ใส่เมื่อไหร่ จริงๆแล้วเราจะใส่หลังออกดอกแต่ณวันนี้เนี่ยเรา ก็จะมาใส่ระยะการพัฒนาผลและในจังหวะที่ใส่แล้ว เราจะใส่ก็คือหลังจาก มังคุด สลัดผลแล้วก็ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเทคนิค ในส่วนของปุ๋ยเคมี ในส่วนของปุ๋ยเคมีนั้นเราก็จะมีการใส่ตามสูตรต่างๆยกตัวอย่างเช่น ในระยะที่มังคุดออกดอก เราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ บวกกับยูเรียเพื่อไปเพิ่มไนโตรเจน หรือณเวลานี้เป็นผลขนาดเล็ก เราก็จะใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ใน สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะมีของใครบ้างมีของคนเขียวมีฟูจิเทคนะครับหรือจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของในส่วนของเรือใบหรือปุ๋ยของคิวแมน อันนี้จะเป็นสูตรมาตรฐานของในส่วนการเร่งการพัฒนาผลแต่ถ้าในกรณีที่เป็น มังคุดอยู่ในระยะผลแล้วแตกใบอ่อนด้วย ทางเลือกของเราก็จะกลายเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับสูตรเสมอก็อย่างเช่นจะเป็นปุ๋ยกระต่ายสูตรสิบห้าฟูจิเทคนะครับปุ๋ยเรือใบ ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยชาลีปุ๋ยคิวแมนอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะเติมเข้าไปได้ ทีนี้ในด้านของ ธาตุอาหารในกลุ่มของธาตุอาหารที่เราควรจะเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มขนาดน้ำหนักคุณภาพก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า แล้วก็ในส่วนของเซอร์คอน ทั้งนี้เพื่อที่จะไปเพิ่มคุณภาพของผลเป็นกลุ่มจุลธาตุ นี่คือการให้ในส่วนของทางระบบรากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะเพิ่มความเข้าใจในเรื่องของเทคนิคการใส่ พี่น้องเกษตรกรครับ กรณีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ตอนมังคุดออกดอกเราก็ต้องมาใส่ตอนนี้คือมังคุดในระยะ สลัดผล เสร็จแล้ว หลายท่านบอกว่า ก่อนได้ไหมได้ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งแต่นี้ประเด็นที่ผมติงไว้ก็คือว่าถ้าอยู่ในระยะมังคุดสลัดผล เราไม่ควรให้น้ำเราไม่ควรใส่ปุ๋ย แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะต้องหยุดน้ำหยุดการพ่นปัจจัย ทีนี้ถ้าหลังจากที่เขาสลัดผลแล้วเราก็ใส่ได้เต็มที่ ในลักษณะของการใส่การหว่านกระจายเนื่องจากมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกนะครับเพราะฉะนั้นท่านหว่านกระจายได้ทั่วอย่างกรณีปุ๋ย อินทรีย์เนี่ยขี้ไก่เนี่ยส่วนใหญ่เราใส่เท่าไหร่ คือในหลักการเนี่ยเราจะใส่เป็นห้าเท่าของปุ๋ยเคมีผมยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเคมีในหนึ่งรอบปีเนี่ยนะครับเราใส่หกกิโล แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล่ะ เราก็ต้องใส่ถึงสามสิบกิโลกรัม ความต่างอยู่ตรงไหนคือปุ๋ยอินทรีย์เราใส่ครั้งเดียว เช่นขี้ไก่เนี่ยเราอาจจะใส่สามกระสอบสี่กระสอบห้ากระสอบต่อต้นส่วนปุ๋ยเคมีนั้นเราจะทยอยใส่เดือนละครั้ง นี่คือประเด็นที่ เป็นเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญต่อมา พี่น้องเกษตรกรครับ มันมีข้อมูลมี เทคนิคบางส่วนว่า เราจะต้องเก็บใบไว้ภายในทรงพุ่ม ผมมีงานวิจัยซึ่งยืนยันนะครับว่า ถ้าท่านลองเปรียบเทียบระหว่าง ใบมังคุดที่อยู่ในโคนต้นแล้วท่านใส่ปุ๋ยท่านใส่ขี้ไก่ท่านใส่ปุ๋ยใส่อะไรผลตอบสนอง หรือการพัฒนาผลจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าท่านลองนำเอาใบเหล่านั้น ไปวางกระจายอยู่นอกทรงพุ่มรอบทรงพุ่มด้านนอก เพื่อเป็นพื้นที่ป้องกันความร้อนความแห้งแล้งแล้วเราทำการหว่านภายใน จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยเคมีจะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมพวกทีเคซอย เราจะเห็นการพัฒนาการเจริญเติบโตของผลเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นอย่างดี ทั้งนี้เนื่องจากอะไรเรื่องจากกรณีที่เรามีการจัดการภายในทรงพุ่มให้โปร่งเนี่ยระบบรากเขาจะได้รับอากาศได้รับการกระตุ้นได้รับการ พัฒนาเขาจะดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ คือท่านที่จะเป็นเป็นเชิงอนุรักษ์ก็แล้วแต่นะครับในมุมนี้แต่เรามีงานวิจัยที่ยืนยันผลแล้วเปรียบเทียบกันว่าระหว่างโคนที่เต็มไปด้วยใบทึบ ไม่มีแสงแดดไม่มีอากาศ กับโคนที่โปร่งและมีการใช้ปัจจัยต่อเนื่องคือโปร่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องเตียนแบบ <laughs> ที่เราไปทำกันนะครับเราก็คือเป็นไปตามธรรมชาติ จะเห็นการพัฒนาผลที่ดีกว่านี่คือส่วนที่เราต้องเข้าใจทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วในด้านของเทคนิคการใส่ปุ๋ย กรณีการใส่ปุ๋ยส่วนใหญ่เราจะใส่เมื่อก่อนนี้เราใส่ครั้งเดียว อย่างเช่นอาสูตรบำรุงผล สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เราใส่ครั้งละหนึ่งกิโลหรือสองกิโลตามขนาดทรงพุ่มครั้งเดียวจบเลยปัจจุบันไม่ใช่นะครับในลักษณะของสิ่งที่เราต้องทราบคือธาตุอาหารในดินมันหมดไปเยอะเราอาจจะใส่ ในส่วนของวิธีการใส่ คือเราอาจจะใส่ ปุ๋ยหลักหนึ่งครั้งเช่นหนึ่งกิโล เราก็อาจจะต้องแบ่งเป็นอีกเดือนละครั้งเดือนละครั้งอย่างมังคุดสามเดือนก็สามครั้งเป็นครั้งละหนึ่งกิโลก็เป็นสามกิโลอย่างนี้จะได้ประโยชน์ต่อเนื่อง แต่ถ้าในส่วนของกรณีพืชอื่นๆล่ะ อย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยอาจจะมีสูตรพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกอันนี้เราจะไม่ไม่ทำให้เกิดการสับสน ก็คือสรุปก็คือปุ๋ยมังคุดเราใส่เดือนละครั้งแล้วสูตรล่ะ เราเริ่มได้ตั้งแต่สูตรที่ผมแนะนำแล้วอย่างอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีเราก็เลือกใช้ได้นะครับกรณีที่เรามีผลผลิตไม่มาก หรือท่านอาจจะเลือกเอาในส่วนของกรณีหลังจากมังคุด ติดผลอ่อน มีการแตกใบอ่อนคู่กันเราก็ใช้สูตรเสมอ จะเป็นสูตรสิบห้าสูตรสิบหกสูตรสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นพอมังคุดผลโตขึ้นมาเราก็จะใช้สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า สิบห้า เก้า ยี่สิบ ถัดมา ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับสาระดีมีคุณค่าจากทีมเกษตร
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่นๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ผสมน้ำ สองร้อย ลิตร รวมกับโมฟรุต สามร้อย ซีซี ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบ หก ศูนย์ ศูนย์ สามร้อย กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น สองร้อย ซีซี ฉีดพ่นที่ผลและใบทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณภาพมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ เมื่อเข้าสู่ระยะที่เดือนสุดท้ายอย่างเวลานี้เราจะมีมังคุดเก็บเกี่ยวในอยู่ในเดือนเมษาเราก็จะเปลี่ยนสูตรถ้าท่านต้องการที่จะให้มังคุดมีรสชาติที่ดีหวานแหลม เราก็จะเปลี่ยนสูตรมาเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นสูตรที่ไปเพิ่มคุณภาพเนื้อภายในรสชาติ หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่เกิดบังเอิญมีฝนตกชุก เราก็กังวลในเรื่องของอาการเนื้อแก้วยางไหล ในคำแนะนำในส่วนของเทคนิคการใช้ผมก็ให้แนะนำปรับสูตรมาเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด กับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ หรือนะครับตัวสูตรใดก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นของเรือใบอาจจะเป็นของในส่วนของทุกบริษัทมีอยู่ แต่ว่าวิธีการใส่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายช้าต้องการน้ำมากเพราะฉะนั้นเราจะใส่ในปริมาณที่มาก เช่นเราก็เก็บเกี่ยวเดือนหน้าวันนี้เราต้องใส่ในปริมาณที่มากแล้วในแนวทางในมุมมองหลังจากนั้นเราก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอซึ่งช่วงนี้ฝนก็ตกดีด้วยนะครับน้ำจะเป็นตัวทำละลาย นี่คือการปรับสูตรเพื่อให้มังคุด มีรสชาติที่ดี เหตุผลต่อมาก็คือการที่จะไปช่วยลดความเสียหายจากอาการเนื้อแก้วยางหลังยางไหลยางตกในไส้เหลือง มีประเด็นต่อมาอีกครับกรณีที่มีคำแนะนำในเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียม อย่างเช่นกรณีการใช้ ตัวโดโลไมต์ ในเรื่องของการไปช่วยลดอาการความเสียหายจากอาการผลแตก คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าผลแตกก็คือผลแตกกลางลูกอันนั้นคือการชะงักการเจริญเติบโต เกิดจากการขาดน้ำขาดอาหารขาดความสมบูรณ์หลังจากพอนั้น พอเรามาให้เต็มที่เขาก็จะดันลูกแตกอันนั้นคือผลแตก ส่วนกรณีของ ยางตกในอันนั้นเป็นในเรื่องของท่อน้ำยางแตก ซึ่งท่อน้ำยางแตกในทางวิชาการเขาบอกว่าขาดโพแทสเซียมขาดแคลเซียม ท่านจะใส่ในส่วนของตัวปัจจัยทางดินเสริม ผมก็ยกยกตัวอย่างเช่นอ้าว ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตท่านใส่ได้ร่วมกับปุ๋ยบำรุงผลใส่ได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นกรณีในกลุ่มของ สารธรรมชาติอย่างเช่นโดโลไมต์ เราก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับใส่ในช่วงระยะก่อนใส่ปุ๋ยสักเจ็ดวัน ไม่ใช่หนึ่งเดือนนะครับไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะครับในส่วนของโดโลไมต์นั้นเขาอยู่ในมีความเป็นกลาง เราก็สามารถที่จะใส่แล้วก็ให้น้ำหลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงผลได้ก็ใส่ร่วมกันได้ หรือท่านจะใส่อย่างอื่นตามกระแสในโซเชียลปัจจุบันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ท่านใส่ได้อยู่แล้วแต่ประโยชน์ที่เราจะได้รับ ก็ต้องนานหน่อย ต้องช้านิดถ้าท่านต้องการเร็วก็เลือกเอาในส่วนของตัว ธาตุอาหารที่ผลิตขึ้นมาในทางระบบรากก็อย่างเช่นในกลุ่มของ ที เค ซอยต่างๆนี่คือประเด็นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยและเทคนิคการใส่ ในกรณีที่เรา จะเพิ่มประสิทธิภาพ ของการพัฒนา เราจะเพิ่มทางใบ เราต้องเข้าใจนะครับว่าขนาด ขนาดของ ผล ก็มาจากขนาดของใบ ทีนี้เราต้องการที่จะไปเติมตกแต่งทางใบเราก็จะมีปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนสูง ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงเราอาจจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอบวกยูเรียเช่นปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยเราอาจจะใส่สามขีดครึ่งกิโลเราก็ใส่ยูเรียไปสองขีดหรือจะเลือกสูตรอย่างเช่นไบโอเมอร์สามสิบ สิบสอง สิบสองนะครับหรือเราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอทางใบ อาหารเสริมครบสูตรครับ อาหารเสริมครบสูตรคือมีเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบลินัมอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เราเรียกว่าสูตรรวมเช่นไมโครมิก เอฟ พวกเทรสนะครับหรือจะเป็นตัวอิมิลิน จะเป็นในส่วนของตัวเทรนเนอร์กลุ่มปัจจัยธาตุอาหารต่างๆเราใช้ได้ทั้งสิ้นอันนี้คือหลัก กรณีตรงนี้ให้เข้าใจว่า ถ้าต้องการมังคุดหูเขียว หูของมังคุดที่เป็นสีเขียวเกิดจากความหนาของเนื้อเยื่อเกิดจากความสมบูรณ์เกิดจากความไม่เครียดถ้ามังคุดเครียดอดน้ำอดอาหาร เมื่อไหร่เขาจะขับเม็ดสีแดงถ้าเขามีอาหารสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เขาจะขับเม็ดสีเขียวเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจครับว่านี่คือธรรมชาติของมังคุดให้น้ำให้อาหารให้ปัจจัยเต็มที่ ถามว่าได้ประโยชน์ไหมในการพ่นไปที่ใบ ถ้าเป็นมังคุดที่เป็นใบยังเพสลาดต่ำลงมาถึงใบอ่อน ปัจจัยเหล่านี้สามารถที่จะเข้าได้ แต่ถ้าเป็นมังคุดใบแก่ปัจจัยเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะเข้าสู่ ใบได้น้อยมากครับเพราะเขามีไขหรือแวกนะแต่ว่าถ้าเป็นที่ผลเนี่ยตรงตำแหน่งรอยต่อของขั้วผลเขาสามารถที่จะรับน้ำเข้าได้ดังนั้นกรณีปัจจัยเชิงตรงนี้เราเชิงตกแต่งผมจึงอยากจะให้ท่านลงทุนและมีประโยชน์คือตั้งแต่ระยะผลอ่อนใบอ่อนไปจนกระทั่งถึงใบ เพสลาดแล้วก็ผลเป็นสีเขียว ปัจจัยทางใบเราก็เริ่มที่จะหยุดพักได้เพื่อให้เราใช้ปัจจัยอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นเราจะต้องเพิ่มความถี่ผลของ ถ้าเป็นใบก็จะอยู่ในระยะไม่เกินหกสิบวันแต่ถ้าเป็นผลก็อยู่ในระยะประมาณ หกสิบวันเช่นเดียวกันไปบวกกับดอกอีกสามสิบวันก็เป็นเก้าสิบวัน เป็นระยะที่เราจะเพิ่มคุณภาพทางใบ ให้เข้าใจนะครับว่าขนาด ความหนาก็คือไนโตรเจนความแข็งแรงของเนื้อเยื่อก็คือแคลเซียม คุณภาพของสีเขียวก็คือ ความไม่เครียด ทีนี้ในความไม่เครียดเนี่ยมาจากธาตุอาหารเสริมหรือธาตุอาหารรองก็มีตัวหนึ่งแต่มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าสาร ในกลุ่มของ biostimulant เป็นสารที่จะไปลดความเครียดหรือ stress ของพืชเขาก็จะไม่ขับเม็ดสีแดงมีอะไรอย่างเช่นอะโทนิก ไซฟามิน บี เค ทีโน หรือสารในกลุ่มที่เป็น amino acid ต่างๆตัวนี้จะเป็นส่วนในการลดความเครียดดังนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่เรา นำเสนอเป็นเชิงตกแต่ง สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ